สวัสดีครับก๊อบแก๊บจัดให้ครับ สวัสดีวันหวยออกนะครับ วันนี้เดี๋ยวก๊อบแก๊บจะพาไป ทำของเหลือกินกันอีก วันนี้หวยออก แต่เรายังไม่ถูกหวย เดี๋ยวเราไปกินของเหลือกันดีกว่าทูน่าเอ้ย นี่ครับของเหลือของเรา ไก่ย่างวิเชียรเมื่อวานซื้อมา สั่งแม่ค้าครึ่งตัวแม่ค้าจัดให้เลยหนึ่งตัวกินไม่หมดครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำอะไรกิน ติดตามกันครับ เดี๋ยวไปดูกัน ขอชำแหละไก่แป๊บนึง เล็บครอบครัวก็ดำๆเนาะ นี่เลยฮะ เอาแต่เนื้อ กระดูกไม่เอา เดี๋ยวเราจะไป คั่วกระเทียมกันครับ นี่ครับ หลังจากที่ เราแล่เอาแต่เนื้อเรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ไก่ก็ เหลืออยู่ประมาณครึ่งตัว หลังจากเมื่อวานเดี๋ยวเราจะไปทำคั่วกระเทียมกันครับไปเตรียมของกันดีกว่า กระเทียมครับ พริกไทยดำ แล้วก็ รากผักชีครับ ตำ กระเบืออยู่ไหน <laughs> ก็ตำประมาณนี้แหละ ตำแบบไหนก็ได้เนาะทำกินเองหรอก ประมาณนี้แหละ ผัดกันครับ น้ำมันครับ ถ้าถามว่าสูตรนี้ได้มาจากไหนบอกเลยครับว่า มั่ว ของเราเหลือจะทิ้งก็เสียดายอยู่ ยุคนี้ ยุคของการรัดเข็มขัดของแท้ กระเทียมที่ตำไว้ครับ เทเลย กลิ่นโชยเอาเรื่องอยู่นะ อันนี้ก็ น้ำมันหอยครับ อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ <laughs> แล้วก็ ซีอิ๊วขาว อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่เนาะ แล้วก็ ไก่ย่างวิเชียร ต้องบอกว่าไก่ย่างวิเชียรของเหลือ น้ำตาลครับ ก็จะประมาณนี้ เมนูของเรา ก็ค่อนข้างรวดเร็ว ไม่มีอะไรมากแค่นี้ครับเสร็จใส่จาน ไป ใส่จานนะครับ ดูกันหน้าตาจะเป็นยังไง หอมเอาการอยู่นะ รสชาติก็พอใช้ได้อยู่ กับครั้งแรกของเราอุ้ยกระเด็นไก่ยังไม่ตายดี นี่ครับ แล้วก็มาโรยด้วย กระเทียม เดี๋ยวเขาจะเรียกว่า เดี๋ยวเขาจะไม่เรียกว่าคั่วกระเทียมใส่นิดนึงกระเทียมเจียวไม่ได้เจียวเองครับซื้อมา ผักชีครับ แล้วก็ แค่นี้นะ แค่นี้ก็กินได้แล้วไปหม่ำกันเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้รู้สึกว่า โคเราจะรุนแรงเสียเหลือเกิน วันนี้ก็ ยอดผู้ป่วยทั้งหมด 21,157 คนมั้งเนาะ วันนี้วันที่ 16 สิงหาคม ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับสู้ๆสู้ๆกันทุกคนผมด้วย ไปละ